สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำเมนูน้ำพริกปลาร้ากันนะคะ อันดับแรกก็คั่วพริกหอมกระเทียมให้สุกก่อนค่ะ การคั่วพริกหอมกระเทียมให้สุกเร็วนะคะ ระหว่างคั่วตอนกระทะร้อนนะคะ เหยาะน้ำลงไปนิดหน่อยแล้วปิดฝาไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดฝามาคั่วต่อจนสุกนะคะ คั่วพริกหอมกระเทียมเสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำมาใส่ค่ะ พอประมาณนะคะ แล้วก็ปล่อยให้น้ำเดือดค่ะ นำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ มาใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มน้ำปลาร้าก่อนนะคะ เพื่อเจือจางปลาร้าให้เค็มน้อยลงนะคะ เพราะว่าปลาร้าสำเร็จรูปเขาจะเข้มข้นมากๆค่ะ วัตถุดิบของเราที่เตรียมไว้นะคะพริกหอมกระเทียมปลาทูแล้วก็มะนาวค่ะ และก็น้ำปลาร้าที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ
นี้อยู่ที่นี่
อันดับแรกมาแกะปลาทูก่อนเลยค่ะ
ท่านยอมรับค่ะ
แกะปลาทูระวังก้างนะคะทุกคน
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมถึงทำกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วก็นำพริกหอมกระเทียมลงไปตำได้เลยค่ะ
รูปแรกเมื่อวานนี้ผมเปิดในช่องทางของโซเชียลไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับ คือก็จะเป็นในมุมของตัว
พริกหอมกระเทียมตำจนละเอียดแล้วก็นำปลาทูที่แกะไว้ใส่ครกลงไปตำด้วยกันเลยนะคะ โขลกคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ดูเขา ละอายใจไหมหรือดูเขารู้สึกเสียใจหรือว่าเขารู้สึกผิดบ้างไหม
คือ ถ้าในเรื่องความรู้สึกว่าเขาละอายหรือรู้สึกผิดเนี่ยอันนี้มันจะบอกไม่ได้จากที่เขาพูดมานะครับแต่ว่ามันก็จะมีส่วนจะเป็นประเด็นอื่นๆแทนนะครับซึ่งมันบอกไม่ได้อย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นะว่าเราไม่รู้ว่าเขารู้สึกผิดจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่า
ปลาทู กับเครื่องที่เราโขลกไว้นะคะเข้ากันแล้ว
มันก็จะมีจุดที่แบบเป็นข้อสังเกตต่างๆมาบ้างอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เขาเล่าเนี่ยจะมีบอกว่ารู้จักกันได้ยังไงก็บอกว่าท่านทักผิดมาใช่ไหมครับและเขาก็พูดต่อไปว่าหลวงพ่ออำปะเนี่ยซึ่งผมก็ติดใจตรงคำพูดเนี้ยว่า
เราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ตัดรสชาติด้วยมะนาวค่ะ
ถ้ามีคนทักผิดมา แล้วเราบอกไปว่าโดยที่เราไม่ได้รู้จักท่านเป็นการส่วนตัวเราบอกว่าหลวงพ่ออำปะเนี่ยมันเป็นคำพูดที่ไม่แน่ใจว่าพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่าแต่ว่ามันก็เลยเป็นคำพูดที่
มะนาวนะคะบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะคะแต่ป้าเล็กชอบค่ะ ชอบให้เปรี้ยวนิดๆนะคะ
ดูรุนแรงเหมือนกัน
ป้าเล็กก็จะใส่มะนาวหลังจากใส่มะนาวแล้วนะคะเราก็
มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
จะคลุกเคล้านะคะให้ทุกอย่างเข้ากัน
สิ่งที่เขาเล่าก็คือว่า
แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ
พอทักมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็คุยกัน ลักษณะเรื่องเล่าก็คือคุยกันตอนแรกไม่มีอะไรและตอนหลังความรักก็เกิดขึ้นโดยบัง
หลังจากที่ชิมรสชาติได้รสชาติเป็นที่ถูกใจแล้วก็จะนำต้นหอมผักชีที่เตรียมไว้นะคะ มาใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เตรียมตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ น้ำพริกปลาร้านะคะ ทำง่ายๆนะคะทุกคน ลองทำรับประทานดูค่ะ เครื่องก็ไม่เยอะ ขั้นตอนก็ไม่เยอะนะคะ แค่นี้เราก็จะได้น้ำพริกปลาร้าอร่อยๆไว้รับประทานเองที่บ้านแล้วนะคะ
ผู้หญิงเนี่ยโดยตัวของผู้หญิงเนี่ยมันต้องรู้ว่าผู้ชายทักหา
เสร็จแล้วเสิร์ฟพร้อมผักสดแล้วก็ผักต้มค่ะ น่ารับประทานไหมคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ